สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่วัดหนองคูนะครับ วัดป่าหนองคู อยู่เบญจลักษ์นะครับ หลังจากที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดหนองป่าพงมานะครับ ก็ มาอยู่ที่วัดหนองคูกับหลวงพี่นะครับ สาขาของวัดหนองป่าพงนะครับ ตอนนี้ผมได้กวาดเปิดทางไปที่ศาลาข้างหลังนะครับ เนี่ยกวาดเสร็จ ยังไม่เสร็จหรอกครับเพิ่งกวาดเปิดทางนะครับ ยังไม่เสร็จ ทั้งหมดนะครับ อันนี้กวาดจากข้างหน้านู้นมากุฏิข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะนี่นะครับ กวาดจากนู้นมา กวาดเข้า กุฏิตรงนี้ แล้วก็ไปตรงที่จงกรมนะครับ อันนี้กวาด ไปตรงที่ ไปตรงห้องน้ำนะครับ ล้างห้องน้ำ แล้วก็มากวาด ตรงนี้ ตรงนู้นเป็นกุฏิ ไม่มีพระอยู่นะครับ ฝ้าก็ ผุพังลงมาแล้วนะครับ ที่จงกรม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก็ได้นะกวาดมานี่นะ กวาดไปนู่น ตรงนู่น แล้วกวาดเข้าไปตรง นอกบริเวณกุฏินะครับ ข้างๆนู้นก็เป็นที่จงกรมนะ กวาดไปนู่นนะครับ ไปเชื่อมต่อที่กุฏินู่นของอาจารย์ ตะท่าน จะไป จำวัดที่จันทบุรีนะครับ ไป ดูแลวัดแทน อาจารย์อีกรูปหนึ่ง เพราะอาจารย์อีกรูปหนึ่งก็จะมา ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัด อะไรไม่รู้ครับผมจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ทีนี้ท่านก็ต้องไปดูวัดแทนที่จันทบุรี ประมาณ2 เดือนนะครับ ทีนี้ท่านก็ จะปิดกุฏิไว้ เพิ่งไปส่งท่านเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยผมไล่กวาดเปิดทางนะครับ ที่แรกก็ เป็นรกๆนั่นแหละครับ ใบไม้ หนามากเลยนะท่านผู้ชม กวาดเชื่อมไปนู่น เดี๋ยวกวาดเสร็จเดี๋ยวไก่มันก็มา เคลียร์ปิดทางอีก ตอนแรกก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ กวาดเปิดทางเฉยๆนะครับ ก็สะอาดเพราะว่าเป็นดินร่วนนะครับ กิ่งไม้ นี่นะครับ หนานะครับ กวาดออกไม่หมดต้องกวาด ต้องรอมากวาดพรุ่งนี้อีกเพราะมันหนา ขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนด้วยนะครับ เห็นมาไล่กวาดตรงนี้นะเห็นไหมใบไม้ท่านผู้ชม เนี่ย ตรงนี้เป็นที่เดินจงกรมนะครับ มีตรงนู้นก็มีทุกหลังนะที่เดินจงกรมนะครับ นี่ก็กวาดออก เผื่อ นี่นะครับ ใบไม้ เยอะมากต้องมากวาดใหม่อีก สัก 2-3 รอบถึงจะ โล่ง กุฏินี่ก็พังเหมือนกันนะครับ ข้างในฝ้า กระเบื้อง ก็ มันไอพองขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมที่เดินจงกรมนะครับ นี่นะครับเป็นที่เดินจงกรมนะครับ ไปนู่น ไปนู่นนะครับ นู่น ประมาณกี่เมตรไม่ทราบครับ อันนี้อยู่ข้างหลัง วัดนะครับ อยู่ติดกับทุ่งนานะครับอันนี้เป็นที่เก็บ กระท่อมเขา เอา ฟางมาเก็บ ไว้ให้วัวให้ควายเขากินนะครับ หน้าแล้ง นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เป็นที่เดินจงกรมนะครับสำหรับปฏิบัติธรรมอ้อลืมบอกไป เนี่ย ต้นไม้เนี่ย มันล้มใส่กุฏินะครับ กระเบื้องก็รั่วนะ หลวงพี่แกยังไม่ได้ตัดนะยังไม่ได้ให้โยมมาตัดออก ไปพิงนะครับเดิมแอนนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ล้ม สองต้นนี้ ต้นนี้ก็ล้มไปพาดกับต้น นั้นก็เอียงตามกันไปแล้วนะ ต้องตัดต้นนี้ดึงครับ พรุ่งนี้จะมากวาดอีกนะครับ ฝ้าก็ไปแล้วไม่มีไฟนะครับไฟ เสียหมดแล้วนะไม่มีพระอยู่กุฏินี้ ไม่มีพระอยู่ไม่มีใครอยู่นะ สองกุฏเนี้ยกุฏที่ผมไปกวาดตรงนู้นกุฏเนี้ยไม่มีใครอยู่ เนี่ยเหลือเลย เนี่ยครับท่านผู้ชม ทางเนี้ย เนี่ยทางที่กวาดมาเนี่ยแบบนี้นะครับ รกกว่านี้อีก รกกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะกวาดตรงเนี้ยไปที่ห้องน้ำ แล้วก็จะไป กวาดที่ถนนข้างหน้านะครับวันนี้ เพราะบ่าย 3 โมงกว่าก็จะต้องไปกวาดศาลา ตรงที่ฉันข้าวแล้วก็ศาลาที่ สวดมนต์แล้วก็กวาด ตรงสระที่ดูนกนะครับ รอบสระ แล้วก็ ถูศาลา นี้ศาลาที่สวดมนต์แล้วก็ กุฏิ อาจารย์นะครับกุฏิหลวงพี่นะครับต้องไปถูด้วย กวาดเสร็จแล้วก็ถูนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว กวาดตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมกวาดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ กวาดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เอา พอคร่าวๆก่อนนะ ตอนนี้กวาดเนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้กวาดเลยครับกวาดเชื่อมไปนู้น ตรงนี้กวาดมาแล้ว ข้างหลังนี่หลังห้องน้ำก็มา เคลียร์นิดหน่อยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ แค่ ปาดหน้าเฉยๆตรงนี้ ยังไม่ได้กวาดนะครับ ก็ใกล้เวลาที่จะไปกวาดศาลาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ใบไม้หนามากนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้นะ เชื่อมต่อกัน กวาดจากนู่นมา ทางนี้ก็ เดินจงกรมนะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีใครอยู่นะท่านผู้ชมอยู่หลังวัดสุดเลย ทางนี้ก็เป็นทุ่งนาไอ้ กระท่อม ตรงนี้นะครับ ทุ่งนา กระท่อมที่เขามาแบบปลูก ไม่มีคนอยู่นะครับทางนู้นก็เป็นกระท่อม อันนี้ก็เขาปลูกไว้เป็นโรงเรือนเก็บ ฟางนะครับ ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเก็บฟาง ไม่รู้ว่ามีบ้านหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รอบๆนี้นะ ไม่มีคนอยู่นะครับท่านผู้ชม ทางเนี้ยวังเวงมากเลยนะ ไม่แน่คืนนี้ ตี 2อาจจะมาเดินจงกรมตรงนี้ก็ได้นะ ปัญหาคือไม่มีไฟนะครับท่านผู้ชม ไฟใช้ไม่ได้ ต้องเอาไฟที่ชาร์จ ไม่ได้เอาโซลาร์เซลล์มาจากบ้านนะครับ ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่นานนะครับ สงสัยโดนกักตัวแล้ว หลวงพี่ก็กักตัวไว้ให้อยู่นี่แหละเลย เนี่ย ที่เดินจงกรมนะครับ เนี่ยมากวาดเมื่อกี้ อันนี้ก็ ฝ้าก็ไปแล้ว กระเบื้องก็ ระเบิดขึ้นแล้วท่านผู้ชม ไม่แน่จะเอา ได้เอาสาดมา ปูไว้นั่ง เพิ่งเอามานะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนที่จะไป กวาดศาลานะครับท่านผู้ชม นี่ก็บ่าย ต้นอะไร ฝั่งข้างหลังจะเป็นป่าเนี่ยท่านผู้ชม เห็นข้างหน้านู้นเขาถมที่นะครับ เนี่ยถมที่ขึ้นสูงมากเลย ที่จริงที่เท่ากัน ก็ถมขึ้นมานะครับ กุฏิก็จะมี หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลังนี่ กุฏิรับรองอยู่ข้างหน้าครับ กุฏิ หลวงพี่นะครับ แต่พูดถึงพื้นที่ก็ใหญ่อยู่ ตอนนี้ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอกวาด พอเริ่มเย็นๆ เดี๋ยวไก่ก็จะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็จะเขียด ตอนนี้ไปไหนกันหมดไม่รู้ นู่น อยู่นู่นนะ ไก่แจ้ ขอตัวอาบน้ำก่อนครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ตี 4 จะตี 5 แล้วนะครับ พอดี ผมจะมาตรงที่ศาลา ที่ทำความสะอาดเมื่อวานตอน บ่ายนะครับ ตอนนี้มืดอยู่นะ ผมเดินมาถึงห้องน้ำแล้วนะ ข้างหลังนี่นะ นี่นะครับ ที่กวาดเมื่อวานเนี่ย มาแล้วนะ ยังมืดอยู่เลยนะครับ คันนี้อยู่หลังวัดนะครับ ตรงที่กวาดเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย เอาขยะมา เผานะ นี่ตรงที่เดินจงกรมนะครับท่านผู้ชม ประตูมิติ นี่นะครับ จะมีงูนะ นี่ต้นไม้ที่ล้มนะครับ ล้มพาดกับ หลังคากุฏิเลยนะครับ กวาดโล่งๆนี้ก็ดีอย่างคือไม่ต้องกลัว ว่ามีงูนะครับ แต่ถ้าหลวงพี่บอกว่าถ้างูไอ้อะไรนะงูที่มีพิษในตัว นั้น เวลามันได้ยินเสียงคนมันจะ ไม่ขยับตัวนะครับพอเราเหยียบมันจะ ฉกเราเลยนะครับ นี่จุดไฟแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เป็นขยะนะครับ เศษกิ่งไม้ที่ อยู่ข้างๆนี้ จริงๆก็ ไม่เผาก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะ เยอะไปหน่อย พวกเศษ ถุงที่ เก็บข้างๆนี้ก็เอามาเผานะครับ ตรงนี้ ไม่มีไฟนะครับท่านผู้ชม ไม่ถึงว่าไฟฟ้านะครับ ไฟมันเสียแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ใช้ ชาร์จเอานะ เนี่ยไฟมันเสียแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นสาย ตรงนู้นครับสาย น่าจะขาดมั้งครับ ต่อมาจากห้องน้ำทางนู้น ข้างฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับท่านผู้ชม ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับ ตรงนี้ก็อยู่หลังวัดนะครับ เป็นป่า ใบไม้เยอะมากเลย ต้องเฝ้านะครับ อาจจะลามไหม้ ใบไม้ข้างๆได้นะ ตรงนี้เป็นที่เดินจงกรมนะครับ นี่ ต้องเอาเทียนมาจุดทางนี้ แล้วก็เดินไปตรงนี้ ห้องน้ำนี้ก็ไฟก็ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ตี 5:24 แล้วนะครับท่านผู้ชม ประมาณ เมื่อกี้ดู ตี 5:24 แล้วนะครับ ยังมืดอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมเผาไฟ จุดไฟไว้ใกล้จะมอดแล้วนะครับท่านผู้ชม มืดนะ มันไม่ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันเป็นป่าเนาะ เงียบมากเลย ไม่ได้มองหาอะไรนะท่านผู้ชม แค่ดูเฉยๆ ผมแค่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูบริเวณรอบๆนะ กุฏิก็ยังดีอยู่ เพียงแค่ว่าต้นไม้มันล้มทับนะ หลังคาเลยรั่วนะ เนี่ย ไม่ค่อยมีพระมาอยู่นะ เป็นวัดสายหนองป่าพงนะครับ สายหลวงปู่ชานะครับ พอไม่มีพระมาอยู่ก็ ระบบไฟก็ได้ตัดออกนะครับ บวกกับชำรุดด้วย ต้นไม้เยอะแล้วกิ่งไม้มันหักใส่ ทำให้สายไฟขาดนะ ปกติอยู่ป่า เป็นป่าอย่างนี้ต้องเดินใต้ดินนะครับ หลีกเลี่ยงการกิ่งไม้หักใส่นะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้มาทำความสะอาดอีกแถวนี้ เพื่อให้โล่งๆนะ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปที่ศาลานะครับ ผมได้กวาดศาลาจัดปูเสื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ศาลาดีกว่าครับท่านผู้ชม นี่คงไม่เป็นไรนะ น่าจะไม่ลามหรอกนะท่านผู้ชม ฝากปู่ย่าช่วยดูแล อย่าให้ลามนะ เดี๋ยวจะไปที่ศาลาแล้ว
ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยห้องน้ำนี้ไม่มีไฟนะครับ มีแต่มันเสียแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ ไฟที่จุดไว้ติดอยู่นี่ มันจะติดอยู่นะ นู่น